คนบ้านโป่งนะนะครับ
พอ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 พร้อมแล้ว โอ้ยยังมันอยู่
นึกว่าเข้าไปละ
อ้าวโอ้มองใครเห็นก็ว่าเข้าใครเข้าก็ว่าเห็นเอาแล้วครับตัดแล้วก็โต้ทันทีมาแล้วยังไงยังไม่ทันใจโอ้โหใส่ก่อนเลยครับมาโอ้เปิดหัวไม่ได้นะแพ้ไม่ได้ด้วยนี่นะครับนะทางด้านเจ้าติวขยับมาใหม่ครับมาเล่นเลยครับจังหวะนี้โรงเรียนประชานุเคราะห์เอาแล้วโอ้โหบุกต่อเลยแม่ไม่ได้แล้ว
โอสูงไปลูกโอโอลงมาโอ โอสูงไปลูก
ทางด้านทีมงานทัพทันโอ้โหยังเผลออยู่ยิงยัดเข้ามาใหม่แล้วก็จังหวะนี้ไหลออกออกไป
ปิดดิปิดดิปิดดิตรงสั่ง
เล่นก็ยังยันเข้ามาก็ไม่ดีครับ
ไว้ใจดิไว้ใจไว้ใจอ้าวเฮ้ยอ้าวเฮ้ย
อ้าวอัดเข้ามาติดบล็อกอ้าวโยกขยับขยโยกโยกเข้าขวานี่แล้วก็เป็นตรงกลางมาซ้ายนี่นะครับขยับมาทางด้านคิวคิวโดนตัดไปในแดนกลางเอาแล้วครับตัดแล้วก็โต้ยิงยัดเข้าไปโอ้โห นี่นะครับมาทางด้านนาวา นาวานี่ไม่ธรรมดาเขาหมายเลขเจ็ดดูได้เลยครับมาเห็นเมื่อมาที่แล้วนี่ไม่ธรรมดาดูการเอาบอลลงนี่ดึงดูดดีขนาดนี้ถ้าดูตรงตาหมีจะดีขนาดไหน เอาละเว้ยนี่นะครับทางด้านนาวาขยับกลับมาใหม่ครับเล่นจะเก็บประตูกลับมาใหม่ครับขยับกลับมาครับทางด้านแน็กแน็กออกมาแล้วจังหวะนี้ออกมาทางด้านซ้ายไม่ดีครับไหลออกออกข้างไป
เปลี่ยนแล้วอย่างเงี้ย
ยกเข้ามาใหม่ตรงกลางยังไม่ผ่านแน็กแน็ก เอาละครับจังหวะนี้ครับนี่ออกมาใหม่ครับทางด้านผู้รักษาประตูขยับมาที่คิวคิวไม่ได้โดนตัดบอลไปเสียแล้วทางด้านนี่นะครับทางด้านภูริภูริออกไปก็จะให้ทางด้านกับซ้ายก็ยังไม่ได้ มาอยู่ที่ทางด้านนาวาออกมาทางด้านขวาสวยครับโอ้โหลูกนี้จะยันเข้าขวาก็ไม่ดี เอาละครับมาทางด้านเจ้ากัดครับจิ้มเข้าไปจับบอลจิ้มยันเข้าไปจิ้มไม่ได้ไม่ผ่านมือตาต้องจับควายทีโอ้โห ยังไม่ได้ครับนี่นะครับผู้รักษาประตูเจ้ามือตุ๊กแกคว้าไว้ได้เว้ยเอาแล้วจังหวะนี้ยิงยัดเข้าไปใหม่เฮ้ยพันไหม ยังไม่ได้อีกยังอยู่โอ้โหซ้ำแล้วซ้ำเล่าแหมประตูยังหัวเราะชอบใจบอลจะเข้าอยู่แล้วยังหัวเราะคักคักเออ นางขำใหญ่เลยเอาเป็นไงน่ะเอาเลยเว้ยเฮ้ยยัดเข้ามาใหม่แยกก็พลิกเข้าขวาปั๊บมายัง อยู่ยังไม่ได้อีกครับนี่นะครับทางด้านเจ้ากัดกัดมาแล้วกัดบอกกัดจิ้มคืนมาให้นี่ขยับขยโยกโยกเข้าซ้ายทางด้านภูริมาแล้วภูริไปกัดกัดเข้าซ้ายโอ้โหลื่นมาจังหวะนี้ไม่ผ่านเจ้ารถถังเอามาดูเอามาดูออกขวามาได้หรือไม่ได้จะทันหรือไม่ทันไหลออกหลังไปเสร็จแล้ว เอาละครับเล่นจากเขตประตูมาครับจังหวะนี้คว้างยาวๆลอยๆมาโอ้โหพักอกลูกนี้มาที่ถึงนาวานาวาตัดมาสวยด้วยขยับออกมาแล้วภูริโอ้โห ยิงยัดไปก็ไม่ดีอีกครับลูกนี้เล่นจากเขตประตูขึ้นมาใหม่ครับเอาละครับทางด้านทีมงานโรงเรียนประชานุเคราะห์เอาครับคว้างลอยๆมาแล้วก็อ้าวตัดไม่ดียัดไปโอ้โห ถึงมือผู้รักษาประตูออกมาขยับคว้างมาที่คิวคิวจะสวนแล้วว้าว โอ้โห ยิงแล้วก็ยิงอีกทางด้านภูรินี่นะครับ ยิงอีกก็ยิงแล้วยังไม่ได้รถถังออกมาใหม่มาที่คิวคิวโยกเข้าซ้ายบิดเข้าซ้ายมาแล้วจิ้มโคแล้วก็ยังไม่ผ่านครับทางด้านเจ้าภูมิอ่า ยัดเข้ามาแล้วก็จังหวะนี้ยังไม่ได้ครับ
ตัน โยนไปหน้าเลย
เอาละครับมา
โยนไปข้างหน้าเลย
เป็นลูกยิงได้เข้าไปแล้วก็แตะไม่ดีครับทางด้านคิว
ลงมาลงมาเรียกมา
ว่าไกลๆมาแล้วเอ้ยทันไม่ทันโอ้โห ภูมิยกเท้าไปเสร็จแล้วฟาวขอโทษครับพี่อ่ายังมีน้ำใจดีครับนี่แล้วครับมาทางด้านทีมงานของทัพทันเอฟซีเอาครับภูมิวิ่งตัดเข้าไปไม่ผ่านทางด้านคิวคิวโยกตัดมาขยับเขาโยกยังไม่ผ่านอ้าวเลยเว้ยตัดเกมมาที่ภูมิภูมิโยกขยับโอ้โหปิดเข้าขวาแล้วก็ใส่เท ยังไม่ได้ ยังอยู่เล่นจะเขตประตูขึ้นมาใหม่เอาละว่างเลยโรยมาใหม่จับจังหวะนี้นี่แหละครับจับไม่ดีออกข้างข้างไปครับ เล่นกันมาออกมาด้านกับซ้ายโยกย้ายมาที่นาวานาวาตัดเข้ามาแล้วก็ไหลมาใส่ขวาพับยังอยู่ใส่ผ่านจากรถถังไปจับมาแล้วตัดแล้วก็โดนในทันทีคิวเอาแล้วพับเลย เออยังอยู่ยังไม่ได้มาที่นาวาโยกเข้าขวาปิดเข้าในไหลมารถถังใส่พับโอ้โหยังอยู่นี่ลีโอลีโอนี่นะครับไม่ใช่ช้างว่างแล้วยาวขวาโอ้โห ใช่แล้วยังไม่ผ่านนี่แหละครับทางด้านประชานุเคราะห์ตัดมาที่ลีโอลีโอไปแล้วเว้ยเต็มเท ยังอยู่ยังไม่ได้ เอาดิมาดิวะมาดิเข้ามาดิวะอ้าวมึงทีกูทีมึงสองทีกูก็สองทีแล้ววะอ้าวตัดแล้วก็โต้เลยจิ้มมา ต้องยอมครับคู่นี้ถือว่าน่าสนุกเลยฮะขว้างมาใหม่ครับทางด้านนาวาวิ่งตามไปดีดเข้าขวามาแล้วก็ไหลออกหลังไปเสียแล้ว เอาละครับเล่นจากเขตประตูขึ้นมาใหม่ครับทางด้านนี้แล้วครับทีมงานของโรงเรียนประชานุเคราะห์ บอลกระเด้งโดนหัวตัวเองเดี๋ยวขำอีกเดี๋ยวขำเอาครับควางไกลๆลอยๆมาเอาครับจับบอลได้ครับทางด้านภูริภูริภูริโดนสกัดมาที่ลีโอลีโอมาแล้วขยับมานี่จังหวะตัวหน้านี่หลอกดูการหลอกเอ้ยขาจะเสียเฮ้ย เออแหมมันโยกขาบิดขาซ้ายขาขวาแม่แทบจะพับ มามันหลอกกระทั่งตากรรมการผู้ตัดสินใช่นะเอออะไรคนนี้มันร้าย เอาละครับขยับมาใหม่ครับวางยัดยัดเข้ามาแล้วก็ยังไม่ผ่านทางด้านนาวานาวามาแล้วว่าเฮ้ยตัดแล้วก็โต้แล้วก็ทีแต่ซ้าย ยังอยู่
โอ้
ยังไม่ได้ครับนี่นะครับมาทางด้านเจ้ากักโกบี้โอ้โห
จันนายครับจันนายครับ ขอบแล้วเนาะ
ขอเวลานอกครับ ได้สิทธิ์เลยครับ
ครับ
โอ้โหบอกได้เลยครับมาต่างคนต่างเชียร์โอ้โหยิ่งกับฝีพายอีก
ใกล้จะแข่งเรือแล้วมั้งเนี่ยเนาะ
คู่ต่อไป
นักฆ่าหน้าหวาน เจอกับหมูหวานโน นัดเอ็กหนองแมวนะครับ อยากอยากเล่นห้านาทีที่ติดประท้วงก็ห้าตรงไปเลยนะครับ ทุกทีมนะครับจะมีน้ำแข็งให้นะครับ เดี๋ยวสี่ทีมสุดท้ายพระแจมอาจจะแจกน้ำนะครับถ้าทีมละสามขวดสี่ขวดนะครับที่อยู่กับเรา นะเพราะทุกครั้งเลยนะครับสี่ทีมนี่น้ำหมดแล้วเงินหมดแล้วนะครับ นะครับ
พอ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  พร้อมแล้วเล่นครับวางยาวๆยกขึ้นมานี่นะครับแม่หมายเลขหกขยับลงไปใหม่ทางด้านเติ้ลเอาครับมาสวยครับยิงยัดมาได้แล้ววะโอ้โหนี่แล้วก็จะขอลูกทัดบอลไม่โดนครับว่าเอาเรื่องครับทางด้านเจ้ากัดนี่หมายเลขสองนี่ของหน้าตัวเป้าโดนมงสกัดมาได้อ้าวต่างคนต่างชนกัดมาแล้วเว้ยมาที่นาวาออกมานาวาโยกขยับขยโยกโยกตัดเข้าในไหลใส่ขวาจับโชว์เข้าใส่ไปซ้ำอีกทีโอ้
เหนียวจริงจริง
นี่เลยครับเจ้ามือตุ๊กแก
อ่า
เอาแล้วเว้ยเอาดิไม่ได้ยังไม่ผ่านเย้
ใช้เชือกใช้เชือกนี่
อะไรนะ จังหวะนี้ไม่พลาดอ้าวตัดแล้วก็โต้ในทันทีเซฟเซฟไปแล้วไม่ผ่านแล้วครับจะขยับมาตัดมาใหม่ครับโอ้โห จะให้กันทางด้านนาวานาวาบอกมึงส่งแบบนี้กูน้ำตาจะไหล วิ่งไม่ทันแล้วครับนี่แหละครับลงไปใหม่ทางด้านเจ้ากาย
พี่เล็กส่งบอลให้หน่อยครับขอบคุณมากครับนะ
โอ้โหบอกได้เลยครับคุณแม่คู่นี้มาสูสีเลย เล่นกันได้สนุกเร้าใจนะครับ เอาครับขยับเล่นใหม่ครับนี่นะครับทางด้านดิวนี่แหละมองแล้วยังไงหวังยาวๆยกมาไม่ผ่านนี่ทางด้านกายมาที่นาวาใส่ขวาสับโค้มายังอยู่ครับนี่ขยับขยโยกมาติดทางด้านข้าวมาแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยโยกเข้ามาเฮ็ดเดียวไปไม่ได้เอาตัดมาที่นาวายกขยับมาแล้ว
โอ้
ยังอยู
สุดกระชากลากและยิงใช้ก้อ้ย
่ ยังไม่ได โอ้เอาแล้วครับมาบอลไม่ไหลไม่ออกด้วยมากายมาใหม่โยกขยับขยโยกโยกไปทางกาบซ้ายโยกย้ายมาที่นาวานาวาโยกไปทีจับตัดตัวไหนบิดบิดไม่ดีแล้วลูกนี้มอไซค์สายขาดไปเสียแล้ว
มาเล่มาเล่เล่เล่ เล่เอ่อดูเดินดูฝั่งนู้นดูลูกบอลเนี่ยเดินดูฝั่งนู้นมามาทางนี้หาลูกบอล
เล่นเร็วๆมาคว้างเลยๆไม่ผ่านเอาครับจะพักอกไปเล่นก็ไม่ได้ครับนี่แหละครับทางด้านเจ้าเซฟนี่แหละครับขยับมาใหม่ครับทางด้านกายวางบอลมายังไม่ผ่านนี่แหละครับทางด้านดิวดิวออกมาไม่ดีติดแล้วยังไงนาวานาวาบายได้ด้วยลอดขามาแล้วนาวาจิ้มโช โจ
แพ้ไปก่อนครับ
ยังอยู่อาจารย์
อาจารย์อายสิ
โธ่ ผมยิงเข้าไปแล้วแต่แม่มันมาแฮนด์บอลแฮนด์บอลเสียก่อน
ชัดเจนครับชัดเจนลูกนี้
เอาละครับเล่นใหม่ขยับขยโยกโยกมาครับทางด้านประชาชนอ้าวแล้วกายสาม แม่ยังอยู่ยังไม่ได้อีกเอาแล้วเว้ยมาควางยาวขวามามีเติมเอาแล้วมาเจอกระดิวไม่ผ่านนี่แหละครับมาขยับเล่นมาใหม่มาที่นาวานาวานาวากาโถพับ
โอ้โห
อะไรวะน่ะเหลืออะไรเหลือแต่เพื่อเพื่อ
เหลือแต่ชื่อ ใครเห็นลูกบอลสีส้มบ้างครับนะลูกบอลสีส้มด้วยนะครับ
เอาละครับ พร้อมแล้วเล่นมาใหม่ควางยาวๆมาไม่ผ่านกายมาที่นาวาตัดแล้วก็โต้นาวาจับขยับขยโยกโยกเข้าซ้ายปิดเข้าไม่ได้ครับโดนสกัดออกข้างไปครับเอาครับเป็นบอลเล่นคิกอินกันมาใหม่ครับนี่แล้วครับทางด้านนาวาแตะมามาที่ทางด้านกายกายใส่ซ้ายยังไม่ผ่านเอาละครับมาที่ดิวดิวบอกเฮ้ยโอ้โหไอ้ลังกาสามตลบไปโอ้พับยังอยู่ใส่ขวาเท เรียบแล้วก็เรียบแล้ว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 
เล่นกล้องหน่อยเล่นกล้องหน่อยเล่นกล้องหน่อย คนไหนยิงเล่นกล้องหน่อยครับ
โอ้โหมาเล่นกล้องเล่นกล้องเล่นกล้องเนี่ยโอ้โห
action เล่นกล้องหน่อยครับ เจ๊อ้อยเจ๊อ้อย
เฮ้ยมันยิ้มแล้วมันหล่อเหมือนกันนะฟันออกมาข้างนอกเลยนะยิ้มอ่ะ
เออเออ นี่ฟันไม่เข้า
อ่า เอาละครับเป็นทางด้านทีมงานนี่นะครับโอ้โห
ครับ
มา ต้องขอโทษเพื่อนด้วยขอโทษเพื่อนด้วยนะอ่า
ฟาวครับ
อ่าเรียกฟาวมาหลายรอบแล้วได้ดังใจนะครับทางด้านจักรโอ้โห อ่า ต้องยอมอะโอ้โห กว่าจะยิงเจ้ามือตุ๊กแกเข้าได้นี่ดีแล้วมา เอาครับเวลายังเหลือขยับมาพอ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 แล้วใส่ขวายิงยัดเข้าไปยังไม่ผ่านเลยครับติดบล็อกอะไรมาใหม่ครับยัดเข้ามาสวยครับทางด้านนาวาแล้วก็ตัดแล้วก็โต้ในทันทีออกมาทางด้านกาฟ้ายังไงไปไม่ผ่านทางด้านภูริภูริตัดคืนกลับมาใหม่ครับนี่แล้วก็ทางด้านกายกายขยับขยโยกโยกเข้าซ้ายมาที่นาวานาวาโดนใส่ขวาผลักเข้ามาถึงมือผู้รักษาประตูเอาครับเอาบอลลงไว้ได้ดีครับนี่ขยับแล้วมองยังไงไปไม่ผ่านยกเข้ายาวๆเฮ้ยโอ้โหเกือบไปแม่ตาก็ชำเลืองออกมานอกกรอบเขตโทษด้วยจะคว้าก็คว้าไม่ได้เอาแล้วโดนสกัดออกไปนาวาเล่นเร็วแล้วโอ้โหไปสวยด้วยนะเข้าใจบังดีด้วยเอาบังอ้าวแล้วก็บอลออกไปหรือยังออกไปแล้ว ยังไง อ้าวยังไม่ออกด้วยโอ้บอลยังเล่นอยู่เอาครับขยับมาจังหวะนี้พลิกเข้าในไหลเข้ามาไม่ผ่านนาวาดึงโอ้โหแล้วก็ยังไม่ผ่านทางด้านทิวตัดสกัดออกข้างไปครับ เอาครับได้ครับทางด้านคิว ประชานุเคราะห์พลิกกินกันมาใหม่ตัดมาภูมิเอาครับภูมิยกมาที่คิวคิวออกมาไม่ผ่านนี่แล้วขยับขยงโยกเข้ามาภูริโดนสกัดออกข้างไปภูริเล่นมาใหม่ที่กายกายออกมาที่ภูริภูริหมุนจังหวะนี้ยังไม่ไปยังไม่ผ่าน กายออกมาครับที่นี่แหละครับนาวานาวาโยกเข้าขวาโยกเข้าขวาสลับแม่ขยับขยโยกมามาแล้วใส่ขวาติดบล็อกครับทางด้านภูริโอ้โห เล่นใหม่ครับทางด้านกาย พอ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 พ่อแม่โอ้ยยิงยัดเข้ามาสกัดมาถึงมือผู้รักษาประตูว่างยาวลอยๆมาไม่ผ่านทางด้านกายปล่อยไหลออกถึงมือผู้รักษาประตูครับ เอาละครับจังหวะนี้ขยับมาอื้อหือกัดได้ไหมเดี๋ยวเข้ามาตัดสกัดได้บอลครับ กัดมองไปแล้วจังหวะนี้ข้ามฟาดสวยภูริมาที่นาวาโอ้โหจะดึงหลอกจังหวะนี้บอลไม่ออกด้วยโยกขยับเข้าขวาทางด้านเจ้าทัวโอ้โห นึกก็ไม่ได้เล่นซะแล้วเอาละครับขยับมาใหม่วานาวาดึงหนึ่งสองตอนนี้ติดทิ้งไปได้ด้วยปั๊มบอลกันอยู่ตรงกลางเอาแล้วตัดแล้วก็โต้มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเข้าขวาตัวแล้วเข้าขวาชี้ไปได้หรือไม่ได้
ฟาว
ฟาวชัดเจน
ทีมโทษ
อ่า
ถามว่าราเชนคือใคร
ราเชนน้องราชันพระเอกลิเกเก่า
ราชันนักเทศ
เอาละครับจังหวะนี้ ยิงดี
มีลุ้น
มีลุ้นครับ
ปะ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 
พร้อมแล้ว พาโอ้โห
ยิงไปไหน
ลีโอ มาก็หมดเวลาโอ
ครับประเด็นดังสำนักกีฬาสองทีพร้อมกับผู้ตัดสินด้วยครับ
้ตบมือให้เลยครับ